ประโยชน์ที่ได้จากการปรับธุรกิจเข้าสู่ ESG นะคะ และก็อยากให้ฝากข้อคิดทิ้งท้ายให้กับผู้ชมทุกท่านค่ะ ว่าตอนนี้เราจะต้องมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างค่ะ
ครับผมกิฟครับ ที่คลิปก่อนหน้าผมเล่าให้ฟังแล้วว่า สิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ องค์กรของเราเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ รวมถึงสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นที่มันเสียหายขนาดนี้แล้วมันส่งผลกระทบกับพวกเราทุกคนยังไงบ้างนะครับ อย่างที่พูดเคยพูดเอาไว้นะครับ เรามาอาศัยโลกนี้อยู่ โลกเหมือนห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเลยครับ แล้วพวกเราคือหน่วยเล็กๆที่มาตั้งร้านอยู่บนโลกใบนี้ แต่ก่อนเขาอาจจะใจดีนะครับที่ เราจะใช้อะไรเขา นะ จะใช้น้ำใช้ไฟใช้ทรัพยากรอะไรที่เขามีให้ เขาไม่เคยว่า แต่วันนี้ครับพอร้านค้าในห้างนี้ในบนโลกนี้มันเยอะมากขึ้น แล้วทุกคนก็ใช้กัน โดยไม่สนใจอะไรเลยไม่คิดถึงอะไร จนเจ้าของที่เขารู้สึกแล้วว่า พวกนาย ไม่แฟร์กับฉันเลย เขาก็เลย มีมาตรการอะไรมาเตือนเรา ส่งน้ำมาท่วม ส่งไฟมาไหม้ป่าส่งโรคภัยไข้เจ็บใหม่ๆมาส่งอะไรต่างๆมาเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่า คุณต้อง เกรงใจ ตัวเขาบ้างแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ทุกร้านที่อยู่บนโลกนี้ ที่อยู่ในห้างนี้ทุกร้านที่อยู่ในห้างนี้ต้องมาคุยกันแล้วนะครับว่า เฮ้ยเจ้าของที่เขาจะมาไล่ นะครับ ดี อยากเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เข้ามา ช่วยพูดคุย เป็นหนึ่งคนที่จะช่วยทำให้เราสามารถ เป็นร้านค้าที่อยู่ในห้างห้างนี้ แล้วเจ้าของที่ไม่ไล่ออกมา ที่เกิดขึ้นนะครับที่ผมพูดไว้ว่าอยากจะเป็น Green Business นะครับอยากจะเป็น Low Carbon Society อยากจะเป็น Net Zero Business อะไรก็ตาม ทุกอย่างมันมี อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งใหม่นะครับ มันต้องมีการลงทุน เพื่อว่ามันมีความเผชิญมันมีความท้าทาย มากมายที่รอเราอยู่ข้างหน้านี้ แต่ เราก็ไม่รู้นะครับว่าโลกใบนี้จะส่งสัญญาณอะไรเจ้าของที่เขาจะมาไล่เราหรือส่งอะไรมาเจอกับเราน้อยแค่ไหนนะครับมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่อยากให้มองว่าสิ่งที่เราทุกๆโอกาสทุกๆวิกฤตที่เข้ามาเจอเราในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนอุบัติภัยต่างๆมหันตภัยต่างๆอะไร มันคือโอกาส และการทำธุรกิจที่ดีคุณต้องมองเห็นโอกาสในปัญหา จากความยั่งยืนวันนี้เราต้องทำ เรามองธุรกิจแต่เราเพียงคนเดียวไม่ได้แล้วครับมันมีผู้เกี่ยวข้อง นะในทัศ supply chain มี stakeholder ต่างๆมากมาย ลูกน้องเราลูกค้าเรา ทำธุรกิจวันนี้ คำนึงนึกแล้วหรือยังครับว่า วันนี้ เรา ยัง จะตั้งใจจะทำธุรกิจ ด้วยการทำร้าย โลกใบนี้อยู่ต่อหรือเปล่า เมื่อส่วนใหญ่ที่มันทำร้ายโลกนี้มันเกิดจากภาคของพลังงานวันนี้เรา concern หรือคำนึงถึงเรื่องการใช้พลังงานตรงนี้แล้วหรือ เพราะพลังงานมันสร้างก๊าซคาร์บอนการสร้างพลังงานให้พวกเราใช้อะครับ มันส่งผลในการสร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มา แล้ววันนี้ครับ เรามี วิธีการ จริงๆเรามีพฤติกรรมเหมือนกันเรามีพฤติกรรมที่ ในการบริโภคอย่างมีความรับผิดชอบนะเราสร้างเราผลิตอะไรต่างๆอย่างรับผิดชอบ เราสร้างเราผลิตเราใช้อย่าง บน mindset แบบไหน หัวใจสำคัญวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วโลกไม่เหมือนเดิม ลองถามตัวเองอยู่ใกล้ๆก็ได้ครับ10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้วตอนเกิด โลกมันเปลี่ยนไปมากขนาดไหน แล้ววันนี้ ทำธุรกิจอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวมันมีหลายส่วนที่ต้องเกี่ยวข้องกัน ทั้ง4อย่างนี่แหละครับ ที่ มันยึดโยง พวกเราเข้าไว้ด้วยกัน เราในฐานะเจ้าของธุรกิจเองก็ต้อง เตรียมตัวและปรับตัวอย่างต้องใช้คำว่า เริ่มคิดอย่างจริงจังและต้องลงมือทำอย่างจริงจัง นี้เรา reuse เรา reduce เรา recycle อะไรใกล้ๆตัวเราแล้วหรือยังเริ่มจากจุดเล็กๆตรงนี้ก่อนได้ครับส่วนถ้าจะต้องไปในภาพใหญ่ มากขึ้นยังไงก็ตามเข้ามาคุยกับทางดีได้ อยากให้เห็นโอกาสวันนี้จีน นะครับ ใช้พลังงานใน ไฮโดรเจนในการผลิตไฟฟ้าแล้วครับ เขายกเลิกการใช้ พลังการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินจากน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับเราลองดูนะครับนี่มันเป็นช่องทางไหมที่ธุรกิจคุณจะสามารถ ใช้พลังงานที่บริสุทธิ์ขึ้นหรือคุณจะเปลี่ยนธุรกิจตัวเองมาเกี่ยวข้องกับพลังงานไฮโดรเจนได้ มองให้เห็นเป็นโอกาสนะครับ รวมถึง เทคโนโลยีในการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงชีวมวลครับ เมืองไทยเป็นเมืองเกษตรกรรมครับเรามีเศษซากพืชซากสัตว์อะไรต่างๆที่เกิดจากการ ภาคการเกษตรกรรมเยอะแยะมาก และเหล่านี้ครับมันก่อให้เกิดการหมักหมมและเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทน เราสิ่งเหล่านี้มาเป็น ต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าแทนได้ไหม เราก็จะเริ่มเห็น โรงงานผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลเพิ่มมากขึ้นในประเทศเราแล้ว หรือโรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะ นี่คือสิ่งที่เราจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้มากขึ้นหลายธุรกิจปรับตัวหลายธุรกิจ มุ่งเข้าไปสู่การทำธุรกิจ ในการสร้างพลังงานใหม่ทดแทนขึ้นมาแล้ว นี่เป็นช่องทางทางธุรกิจ นะครับหรือแม้แต่ โซลาร์ฟาร์มลอยน้ำที่ ไทยก็มีโซลาร์ฟาร์มน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเนี่ยเรามีที่เปล่าๆอยู่ เมืองไทยเนี่ยครับแดดดีมากเลยครับเปลี่ยนแดดให้มันเป็นเงินได้เป็นนี่คือสิ่งที่ เป็นโอกาสทางธุรกิจของเราหรือเปล่าอย่ามองว่าเฮ้ยโอ้โหไม่ต้องทำ sustain ต้องมีอะไรอย่างนี้ทุกอย่างที่มันมีเกิดขึ้นมันเป็นโอกาสทางธุรกิจ ครับ ตอนนี้ธุรกิจโรงไฟฟ้ามาแน่นอนนะครับแล้วจะเป็นที่เป็น renewable energy ด้วยนะครับเราจะเริ่มเห็นแล้วคุณทำอยู่ในตลาดหุ้นเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า ราคาหุ้นของธุรกิจเหล่านี้มีทิศทาง ใครที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเหล่านี้ก็มีแนวโน้มที่จะโตไปด้วยกันได้ นี่คืออีก opportunity ไหมที่เรามองเห็นอยู่ นะครับ นี่ไม่รวมถึง รถยนต์ไฟฟ้านะครับที่ตอนนี้โอ้โหผมเห็นขับรถไปทางท้องถนนนี่แล้วรู้สึกดีใจนะที่เริ่มมีรถยนต์ไฟฟ้าวิ่งผ่านไปผ่านมาเริ่มเยอะมากขึ้นแทนรถยนต์ที่สันดาปด้วยระบบน้ำมัน เราเห็น Tesla เราเห็น Great Wall Motor เราเห็น BYD มาตั้งโรงผลิตรถไฟฟ้าในเมืองไทยแล้ว และนี่อีกหนึ่ง player ตัวใหญ่ครับปตท.เองก็จะปิดผลิต รถไฟฟ้าเองแล้วด้วยเหมือนกันโอ้โหเป็นข่าวที่ผมก็ตื่นเต้นมากนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นโอกาสทางธุรกิจของเราใครที่เกี่ยวข้องกับ ธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ นี่คือช่องทางนะ ผมถึงจะบอกว่า เฮ้ยเรื่องของการ concern เรื่องสิ่งแวดล้อมหรือ ESG อะไรเหล่านี้ มันไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายนะผมมองเห็นมันเป็นโอกาสทางธุรกิจมหาศาลด้วยซ้ำนะครับ สายสตาร์ทอัพอ่ะ โอ้ที่ยิ่งเป็น low carbon manufacturing โรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆนะครับที่เริ่มเปลี่ยน เครื่องจักรหรือกระบวนการผลิตให้มันเป็น lean process หรือมีการเอา AI เข้ามาจับในกระบวนการผลิตเพื่อทำให้คุณใช้พลังงานได้น้อยลงการใช้พลังงานหรือมีการผลิต ที่สั้นขึ้น กระบวนการผลิตที่สั้นขึ้นก็ลดโอกาสที่ทำให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ได้น้อยลง สตาร์ทอัพต่างๆเหล่านี้ เริ่มพัฒนา เข้าไปสู่ธุรกิจพวกนี้มาก นี่ก็เป็นช่องทางสำหรับสตาร์ทอัพใหม่ๆ หรือแม้แต่ตัวเราเองครับใกล้ๆตัวเลยครับ วันนี้ถ้าเดินไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเห็น ในหลายๆธุรกิจนะครับเริ่มปรับตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการผลิตหรือสิ่งที่มองเห็นจับต้องได้อย่างบรรจุภัณฑ์ต่างๆ โรงงานผลิตกล่อง หรือโรงพิมพ์อะไรต่างๆเหล่านี้เริ่มต้องปรับตัวแล้วนะเมื่อลูกค้าเรากำลังจะเปลี่ยน direction เป็นแบบนี้ นี่คือโอกาสใหม่เอาหรือเปล่า แล้วเหล่านี้แหละครับที่มันต้องสร้างจุดขายและจุดต่างธุรกิจวันนี้ของเรามีจุดต่างในเรื่องนี้ไหม Green เรื่อง Green Business เป็น megatrend ที่ยังไงก็มาแน่นอนและโลกกำลังต้องการธุรกิจ ที่มีจุดยืนเรื่องนี้ด้วยนี่คือสิ่งที่ผมอยาก ให้ทุกคนที่ทำธุรกิจแล้วมองมัน ให้เห็นภาพตรงนี้ครับ ถนนของการเดินไปสู่ sustainability ครับ มันยังอีกยาวไกล นะครับไม่รู้ผมอาจจะอยู่ไม่ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อีก27ปีข้างหน้านะครับที่จะถึงจุด checkpoint ของเราแล้วครับว่ามันจะเป็น carbon neutral ยังไง นะครับหรือปี 2065 ซึ่งจะเป็น net zero ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะถึงณเวลานั้นจะได้อยู่ดูหรือเปล่า แต่มันเป็นเส้นทางมันไม่ใช่เป็นทางเลื่อนแล้วครับวันนี้มันคือทางรอดแล้วครับทุกคน วันนี้อยากให้มองทุกอย่างที่มันกำลังจะเข้ามา โอกาสที่เราจะได้ปรับ business model ใหม่ให้มันเข้าไปกับโลกยุคนี้ เราทำธุรกิจดังนั้นต้องมองสิ่งตรงนี้ ถ้าวันนี้คุณยังมองมันเป็นอุปสรรคมันเป็นภาระทำไมต้องทำด้วยวันนี้คุณกำลังจะโดน คุณไม่ทำคู่แข่งคุณก็ทำคุณไม่ทำลูกค้าคุณก็ไม่ซื้อของ คุณไม่ทำ คนก็ไม่ทำธุรกรรมกับคุณด้วย เพราะเขาให้รู้สึกเลยว่าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัว นี่คือสิ่งที่อยากฝากทิ้งเอาไว้นะครับว่า ยังไงก็ตามวันนี้คุณจะเริ่มมา step ที่3ที่4ที่5หรือ step ที่8ที่9ที่10แล้วก็ตามหรือยังอยู่ที่ step ที่0ไม่ว่าจะอยู่ใน step ไหนแต่ขอแค่รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ เรามองเห็นแล้วมีเป้าหมาย นี่คือสิ่งที่ผม อยากมาคุยชวนพวกเราคุยกัน และอยากให้ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้รู้จักกัน นะครับก็ถ้ามันมี โอกาสอะไรที่จะทำให้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงธุรกิจของคุณได้ ดีเป็น หนึ่งในฟันเฟืองนั้นนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนด้วยสิ่งที่คุณเองมองเห็นว่ามันสำคัญแล้วคุณอยากเปลี่ยนด้วยตัวคุณเอง ดีกว่าคุณจะถูกบังคับ นี่คือสิ่งฝากไว้นะครับเราไปโกกรีนไปด้วยกันเราเติบโตไปด้วยกันสร้างความยั่งยืนไปด้วยกันนะครับ เราเห็นผมเห็นธุรกิจตัวเองเติบโตด้วยคนสภาพสังคมมีความสุขและโลกก็มีความสุขครับนี่คือสิ่งที่อยากฝากทิ้งไว้ นะครับก็ฝากดีดเอาไว้กับพวกเราทุกคนด้วยครับมีอะไรโทรมาปรึกษากินกาแฟพูดคุยกันได้ครับ ผมยินดีแล้วที่จะเข้าไปแลกเปลี่ยนแล้วก็ ให้การสนับสนุนกับทุกๆคนนะครับที่ต้องการที่จะช่วยโลกของเราครับวันนี้ เวลาแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ติดตามความรู้และคลิปทั้งหมดในวันนี้ได้ผ่านทางช่องทาง YouTube ของ DEED รวมถึง Facebook ของ DEED และ Terra BKK ค่ะ